เรียบร้อยคอกหมูคอกไก่
คอกวัว
ได้ครบ ครบเสร็จเบ็ดเตล็ดเลยอะ
ได้ เอส แอล อาร์ คูณสี่
ปืนนะนะครบเสร็จเบ็ดเตล็ด
ผมยังไม่ครบผมยังหาจับตรงไม่ได้เลย
เฉพาะปืนไง
อาเฉพาะปืน
ไม่ได้บอกว่าของแต่ง
แล้วของแต่งนะ
ยัง
ปืนนี่ผมชั่งใจอยู่ว่าตอนนี้ได้ เอส แอล อาร์ แล้ว ชั่งใจว่าจะเปลี่ยนเป็นดากูดีไหมถ้าเจอ เพราะถ้าจะเคาะแล้วเอา damage ซะหน่อย
สูงริ้ว
เมื่อกี้ เอ็ม ยี่สิบสี่ ขัดใจมากเลย
<laughs>
พี่นึกภาพ feel อะผมหันไปยิงคนวิ่งอะ
เออนั่นแหละ
โดนอะยิงโดนอะไม่ใช่ไม่โดนโดนอะ แล้วยิงคนวิ่งอะมักจะยิงโดนด้วย แต่ ซ้ำไม่ได้มันต้องแบบ <laughs> ยกปืนมาแล้วก็ reload <laughs> ตายจังหวะนั้นทุกทีเลย ไปหาดากูด้วย damage เบาหน่อยแต่แต่ก็ <laughs> จังหวะวิ่งเอาลงแน่ๆ
ปวดได้เลยบัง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  กระเป๋าสามใบที่สาม
โอ้โหเยอะจัง ยังไม่มีสักกระใบ
ใบที่สี่ไอ้เหี้ย
mark ทิ้งไว้
อะไรเนี่ย
mark ทิ้งไว้หน่อยเผื่อวิ่งเฉียวๆไปเก็บ
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ ใกล้ต้องไปแล้วนะ
น่าจะไม่ได้เก็บแล้วล่ะทั้งนั้น โอ้จับตรงมีแล้วอ่ะ นี่แหละสิ่งที่ตามหา พอเจอแล้วเจอเกลื่อน ไอตอนไม่เจอก็ไม่เจอเลย
ใช่ ใช่
เออ
ตอนไม่เจอเนี่ยนะโอ้โหอย่าไปหา ไอ้หาไงก็ไม่เจอ
ว่าแต่ใครมี scope ที่เดียวคูณสี่
<laughs> รู้สึกว่าหาคูณหกให้ไม่ได้อยู่เนี่ย
<laughs> ผมเจอแต่คูณสี่เนี่ย
ปกติคูณหกได้ตรงไหนมันก็จะเจออยู่แถวนั้นนี่
ปกติ โซน คอกไก่ มักจะมีคูณหก drop คูณแปด drop นี่ไม่มี ไก่
ไม่มีจริงจัง
ไก่กินหมดแล้วมั้ง
น่าจะใช่
หรือว่ามันไปจิกเด็กตายบนปากโอ่งก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น เย้ย ชนมั่วซั่วหมดอ่ะ เหมือนคนไม่มีใบขับขี่อ่ะ
ออกมายัง
ออกมาแล้ว เฮ้ยเกือบไปเกือบหงายท้องไปแล้ว ว้าว
เออ เออ เอออะไรอ่ะ
จังหวะลอยอยู่มันเลี้ยวหลบไม่ได้ วิ่งตรงๆก็ได้รถจะเลี้ยวไปหาต้นไม้เพื่อ โอ้เฉียวทุกต้นเลย
ล่าสุดทะเลาะกับรถแล้ว
มึงนี่ตะแคงได้ส้นตีนมากเลยรถเวนอุตส่าห์เก็บของมาเต็มรถใช้ประโยชน์หาอะไรไม่ได้เลย วิ่งตัวเปล่าก็ได้วะ โอ้ย
<chuckles> อะไรอ่ะ
รถพังไปแล้วพี่ ผมเสียรถไปแล้วพี่ พี่ไปเลยพี่ไม่ต้องรอผม เวรกรรมกับรถจริงๆไม่น่าเลย
เอาไงให้กลับไปรับไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีมีมี
แม่
ทำไม
รถรถไม่ต้อง
ต้องอะไรรถตะแคงข้างอยู่นั่นนะ <laughs>
<chuckles>
ดีนะติด
นั่นไงรถรถไม่ต้องน้องบินอยู่บนฟ้า
ดีนะติดน้ำมันในรถมาถังหนึ่งไว้เผื่อ
น่ามีสองสี่เก้า
ไว้เผื่อเติม แล้วเราจะเอาไงดักสะพานเหรอ
มึงบินไปดูตรงสะพานนี่มันดักอยู่ไหน
มีคนดักสะพานเหรอ
ใช่
นี่เดี๋ยวซีเดี๋ยวซี ขอบหน้าพี่ทางขวาของมาร์กเหลืองอะ
อ่านี่ไง บ้านขาว
อืมแต่โซนสะพานปลอดภัยนะแต่มันอยู่นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
โอเค
เอาเอาเอาเพื่อนโดนเพื่อนโดน
เอ้า เอ้า น็อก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 คู่
แล้วชนกันเองด้วย เอาโอ้โห โอ้โห พี เก้าสิบ กับกลอซ่าเลี้ยวออกเลย <laughs> พี เก้าสิบ กับกลอซ่าเลี้ยวออกเลยไม่เอาแล้ว
มาไหมมาไหมมากับกูไหม
เดี๋ยว อยากจะช่วยเพื่อนนะเพื่อนยังไม่ชักปลักอ่ะ
อยากจะช่วย
ผมเคยช่วยได้นะ แล้วเราจะไปไหนเนี่ย
ไม่รู้กูมานี่แล้ว แม่งบินเข้าไปทิ่มเต็มที่เลยเพื่อน
แล้วชนกันเองเลยนะ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ วงเปลี่ยนพี่
นะ
นี่ก็ยิงจังเลยแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนอะ
แล้วกูจะรู้กับมึงไหม ในเมื่อมึงบินอยู่กลางอากาศ
ผมต้องหาที่จอดไง เฮ้ยแถวนี้มีคนเหรอ
อะไรอะ
เออเสียง
แถวไหน
แถวเนี้ยแถวที่ผมจะลงเนี่ย
ถ้ามึงลงตรงนั้นกูก็ cover ให้ไม่ได้ไง
ไม่ไม่ผมไม่ได้ลงตรงนี้ ผมแค่จะบิน บินไต่ระดับเฉยๆไม่ใช่ไต่ระดับบินลดระดับเฉยๆ มาละ
มันกำลังจะข้ามสะพานมา
เห็นเร็ว ทันไหมเนี่ยปาระเบิดก็ไม่ทัน
ไม่ทันอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปดักแถวนี้แหละให้มันปะทะกันไปก่อนเถอะ
ปัญหาคือเพื่อนยังไม่ออกไง
ถ้าไปแล้วเจอปืน airdrop ตัวนั้นกูก็ไม่ไปแล้วอีก
ทั้งกอซ่าทั้ง วิกไม่ใช่ทั้งกอซ่าทั้ง พี เก้าสิบ เลยเมื่อกี้สองปืนเลย
อืม
ไอ้เหี้ย มีคนว่ายน้ำมาพี่ วิ่งเรียบน้ำเรียบน้ำ อ่าแถวนี้ พ้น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  ล่างเนินอะล่างเนินริมน้ำอะเออนั่นแหละ ลอยน้ำอยู่น็อกลอยน้ำอยู่ ร้อยตุยโอเคดึงได้ดึงได้ไม่มีใครละ ว่ายน้ำมาตอนไหน เรามัวแต่ดูฝั่งโน้นไงลืม สังเกตผิวน้ำ
หรือว่า
เก็บยาเพิ่มหน่อย เอ้ย นี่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 ทิ่มดินอยู่ทิ่มดินอยู่ เออน็อกน็อกน็อกมีเก็บเสียง เอส อาร์ ด้วยอ่ะ
ไปเลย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 
มันน็อกก่อนตายหรือว่าตายเลย
น็อก
แสดงว่ามีอีกนะ โอ้ ยังเป็นคูณสี่อยู่นี่ว่า เพิ่งได้สังเกตไงว่าตัวเองมีคูณสี่เดี๋ยวผมค่อยดูฝั่งโน้นหน่อยนะ เผื่อมีใครที่เลาะริมน้ำมาฝั่งโน้น
อ่ะฮะ
เรามาจะเอกัน ว่าฝั่งโน้นดูท่าทางจะมีรถจอดอยู่แถวนั้น เงียบนะยังไม่เห็นใครนะ เบื้องต้น ไม่โล่งนะมีคนวิ่งมาคนหนึ่งมีคนเดียวเอ้ยมีไม่ใช่คนเดียวละ คนที่สองกำลังตามมา เลาะริมน้ำมา ใช่ใช่สองคนเห็นสอง
ใกล้ก่อนไหมต้องใกล้ก่อนไหมต้องใกล้ก่อนไหม
นั่นน่ะผมก็รอแต่ผมว่ามันระแวงเราอะ เรียบร้อยน็อกหนึ่ง ตายเหลืออีกคนหนึ่งเหลืออีกคนหนึ่ง เจอแล้วกำลังวิ่งมาหาเราเหมือนกัน วิ่งเรียบ วิ่งเรียบเนินมา ใกล้ถึงหินแล้วนะหินหน้าพี่ระวังนะ หยุดเนินเนินหน้าพี่เนินขวาหน้าพี่ระวัง เดี๋ยวผมไปรอข้างล่างให้ เจอละ เออเรียบร้อยตายเลย
ถอนมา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  ถอนมาที่หิน
หินอยู่นอกวงหินอยู่นอกวง ขวาวิ่งมาตัวนะ
อืม
ขวาน็อก ผมเจ็บหนักผมเจ็บหนักผมเจ็บหนัก ขอนอนฮิวขอฮิวขอฮิว ใจเย็นพี่ใจเย็นผมฮิวอยู่
ไอสัตว์เอ้ย <laughs> ตัวที่สองเอาไม่ลงเฉย
อยู่ตรงไหนแล้ว
บอกไม่ถูกเลยอยู่พุ่มไม้ด้านบนน่ะ มาแล้วลงมาหากูละลงมาหากูละลงมาแล้ว
เหี้ย
เฮ้ย
ยิงเร็วจังวะ